ครับสวัสดีครับผมนายนิวัฒน์ภูมิลินทร์ครับขายปลาเค็มแดดเดียวอยู่ที่ตลาด AC สายไหมครับผมรถที่ใช้ตอนนี้คือ All New D-Max ปี 2013 ครับตัว Highlander ครับตัวยกสูงเดิมทีละสีดำครับเปลี่ยนสีใหม่เป็นสีเขียวปิกแมนครับชุดคาร์บอนมีฝาโปร่งกับแก้มเป็นของมอนซ่าครับผมแล้วก็ฝาท้ายงานหุ้มของมอนซ่าเหมือนกันครับค้ำเคฝาท้ายครับ แล้วก็ใต้ฝาท้ายเป็นค้ำซีครับผม ช่วงล่างโหลดหน้านิ้วครึ่งหลัง4นิ้วครับกับแหนบไปไว้ข้างล่างชักแหนบออกเหลือ3แผ่นตัดแหนบบรรทุกออกให้เหลือแทนแท่นโหลดครับยกหลังเป็นของ Attack Force ครับ วันนี้เอาล้อ Lenso ตัวใหม่มาทดสอบครับผมของ D1SF ครับ6รู6ก้านหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่งครับล้อตัวนี้ยังคงสไตล์เดิมอยู่ครับเป็นล้อก้านดำขอบเป็นโครเมียมครับรถตัวนี้เป็นตัว Highlander ครับซุ้มมันจะโป่งๆออกมาหน่อยใส่แม็กตัวนี้ก็จะพอดีเลยถ้าคืออยากได้แบบว่าให้มันถ่างออกมานิดนึงก็ใส่อะแดปเตอร์หน้า2นิ้วหลัง2นิ้วครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Flowforming นะครับเป็นล้อที่น้ำหนักเบาออกตัวดีครับระยะเบรกสั้นแล้วก็เวลาเลี้ยวก็ดีครับเหมาะสำหรับรถบ้านครับรถซิ่งถ้าอยากได้ล้อแบบจบๆก็ตัวนี้เลยครับ ห้องเครื่องเก็บจากแจ็คเลสซิ่งหนองจอกครับผมแล้วก็ฝาวาล์วทำเป็นธีมสีเขียวดำครับให้เข้ากับสีรถครับผม ท่ออินเตอร์เป็นชุดอลูมิเนียมครับหัว fitting ของ HYB ครับไอถัง regulate ของ HYB ครับ ในห้องผู้โดยสารก็มีค้ำเคของ Iron Bar ครับแล้วก็ค้ำถังน็อตเป็นของกิจเลสซิ่งครับ Defi 6ตัว ZD 1ตัวครับแล้วก็เบาะเคอร์กี้2ตัวครับหลังรูของมอนซ่า พวงมาลัยนาดี้ครับคอพับ